เรื่องด้วยพูดง่ายเลยว่าลูกเมียเนี่ยเอาคุณลุง จากอยุธยาแล้วก็อยู่อำเภอบางบานแล้วก็มาทิ้งไว้ในย่านสะพานใหม่พหลโยธิน52ซอยเอสเบกฮะแล้วปรากฏมาหาน้องชายเนี่ยพูดง่ายๆเลยว่า น้องชายเนี่ยตายฮะ แล้วก็มีครอบครัวอปพลเนี่ยครอบครัวอะไรนะ มาครับวันนี้ผมก็ได้ประสานไปทาง น้องพมหรือพี่พมทุกท่านเลยที่มายืนผมเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศตามนโยบายของรัฐบาล หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็ผมก็ประสานไปที่ท่านธนกิจนะเมื่อเช้าก็โทรคุยกับท่านธนกิจแต่ไม่รู้ท่านธนกิจบอกผมว่าเดี๋ยวจะประสานพมผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้มารับคุณลุงครับ ไปอยู่ที่คุณลุงอยู่ในหน่วยงานของพม ที่เรียกว่าผู้สูงอายุครับ ตอนนี้เจ้าที่เนี่ยก็เดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวอะไรเจ้าที่ก็ประสานนะก็พาคุณลุงเข้าไป อยู่ในที่ที่คุณลุงอยู่ครับเช่นผู้สูงอายุครับ ก็ผม ในนามจ่าทินครับทางสะพานใหม่ พูดง่ายๆทีมงานเพจสายไหมต้องรอดนะก็ขอขอบคุณพมและพี่น้องประชาชนและปปลสายไหมณโอกาสนี้ต่อไปครับขอบคุณเจ้าที่พมทุกท่านเลยครับ โอเค เดี๋ยวรถเมล์
ถ่าย